ซึ่งในปีนี้มีทั้งหมด สาม ชุดด้วยกันค่ะ การแสดงชุดที่หนึ่ง ฟ้อนฮ่มฟ้าลานนา เป็นบทเพลงพื้นบ้านล้านนาที่ขับร้องโดยคุณคำล่าธัญพร ศิลปินเพลงรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทานครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สาขาเพลงพื้นบ้านภาคเหนือ ที่ถ่ายทอดถึงความงดงามและคุณค่าทางเอกลักษณ์พื้นบ้านของภาคเหนือ พวกเราชาวล้านนาทุกคน มีความรักในถิ่นไทย มีความปรองดองสามัคคี ทั้งนี้ก็เพราะพระบารมีอันล้นเกล้าของชาวไทย ที่ท่านได้ทรงพระเมตตาเป็นพระมิ่งขวัญของชาวไทยเรา การแสดงชุดนี้ถ่ายทอดถึงความงามด้านวัฒนธรรม จะงดงามเพียงใดเชิญรับชมค่ะ
下面请欣赏孩子们为今天母亲节所带来的表演。第一个节目《天际南纳之舞》，此歌在佛历二五四八年荣获皇室的奖励，歌声唯美，歌词更是表达了南纳民族的团结和南纳王朝对泰国母亲的爱。
For our first performance, ฟ้อนห่มฟ้าล้านนา a traditional song from two thousand five. Let's see the show.
ลมพัดพาสายน้ำหลั่งมาไหลลงจากดอยไหลลงสู่ห้วยน้อยมาจากดอยจากผา เอื้องจุงใบฝั่งแม่ไม้นานา เอื้องผึ้งเอื้องป่าอิงอยู่ฟ้า เพียงดอย ฟ้าลานนา กำอู่กำจาวาจาม่วนใจ ดัง พี่น้องถิ่นไทย เผ่าพันธุ์ใด ใจ อุ่มเย็น งามวัฒนธรรม งามยิ่งงามล้ำงามน้ำใจ ตีตะติดดึงเสียงซอเสียงซึ้งตรึงใจ ธรรมชาติป่าไพร เสน่ห์ซึ้งใจ ล้าน นา พระธาตุรวมใจเป็นมิ่งขวัญไว้ บูชา เทิดทูนสูงค่าคงอยู่ฟ้า เคียง ดอย ฟ้าลานนา กำกำจาวาจา ม่วนใจ ดุจดัง พี่น้องถิ่นไทย เผ่าพันธุ์ใด ใจ ร่มเย็น งาม วัฒนธรรม งามยิ่งงามล้ำงามน้ำใจ ตีตะติดดึงเสียงซอเสียงซึ้งตรึงใจ ธรรมชาติป่าไพร เสน่ห์ซึ้งใจ ล้าน นา พระธาตุรวมใจเป็นมิ่งขวัญไว้ บูชา เทิดทูนสูงค่าคงอยู่ฟ้า เคียง ดอย